ห้องไรไปได้ครับ
สองครับ
สี่หมื่นสองนะครับ สามหมื่นสอง
สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกพัน
อย่างนี้ สามหมื่น
สาม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับวันนี้ก็มาตลาดพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับตลาดงัวนะครับ ราคางัวจะเป็นยังไงมื้อนี้เราพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับจะบาทครับคุณพ่อจูงเข้าอยู่นี่คู่นี่ เจ็ดหมื่นเก้า นะครับ เจ็ดสิบเก้านะครับ เจ็ดหมื่นเก้านะครับ แม่ลูกคู่นี้นะครับ <laughs> ให้ลูกตัวแล้วครับพ่อ ลูกแรก เจ็ดสิบเก้า <laughs> ตัวสองนี่สี่แสนจักบาทตัวนี้ ห้องร้านมาได้พ่อตัวสองนี่
สามพัน
สองหมื่นสามพัน นะครับ <laughs> เอา เบิ่งเบอร์โทร เบอร์โทรเจ้าของว่าไปได้ก็พ่อนี่
ห้วยห้วยลืมเบอร์โทรแล้ว
นั่น
ให้แต่ผู้สาวให้แต่ผู้สาว
ให้แต่ผู้สาวนะครับเพิ่นว่านะครับ
ให้เขาโทรเขามาจังพวกเจ้าเบอร์โทรเจ้าของ
<laughs> ครับลูกแรกนะครับ เจ็ดหมื่นคู่นี้นะครับ งามนะครับ เอา เบิ่ง
สี่หมื่นสองแม่
แม่ใหญ่นะครับ
ครับเอาไปเลี้ยงให้
เท่าไรครับไอ้ห้องไรไปได้
สองครับ
สี่หมื่นสองนะครับ อายุหลายไปได้แล้วครับ
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่านะครับ
งัวสาว
งัวสาว
เสื่องแล้ว
ไก่พอเสื่องแล้วนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ไอ้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
เจ็ดหกหกห้าครับ
เจ็ดหกหกห้านะครับอันนี้ส่วนสูงหลายประมาณเท่าไหร่ครับนี่ก็ร้อยห้าสิบบ่
สูงร้อยห้าสิบห้าคุณนะครับ
ร้อยห้าสิบห้านะครับเอาเบิ้งเทียบกับคุณพี่เพิ่นนะร้อยห้าสิบห้านะครับ นี่นะครับ แข้งขานะครับ สองปีขึ้นขึ้นเนื้อเทียไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่นะครับไปต้องเอาไปผสมมือนะครับ นี่ครับฮินดูบราซิลนะครับ เอาราคานี้นะครับ ลองโทรมาถามคุณพี่คนไหนนะครับสนใจนะครับอยากได้ไป เห็ดแม่พันธุ์นะครับ ไปสายฮินดูบราซิลนะครับ งามครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ไปเบิ้งฮินดูนะครับ เท่าไหร่เนาะครับผู้บ่าวตัวนี้ สามหมื่นเจ็ด อายุจักปีแล้วครับสาวหน่อย สองปีไปถึงมั้ย สองปีแล้วครับสาวหน่อย ที่พ่อผสมแล้วนะครับบด เอาเบอร์โทรเบอร์ใดครับผู้บ่าว
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามนะครับว่าเดี๋ยวออกลองโทรมาถามผู้ว่าคนไหนนะครับ นะครับ ขานะครับ งามนะครับ เท่าไหร่นะครับแม่นี่ เท่าไหร่ครับ สามหมื่นสอง งัวสาวบ่ครับเรือผสมแล้ว งัวสาวนะครับ สามหมื่นสองนะครับ สามหมื่นสองนะครับ นะครับ
ตัวนี้
สอง
สามสิบหกว่า สามหมื่นหกพัน
ตัวนี้สามหมื่นหกพันอันนำกันมาครับ อืมเอาเบอร์โทรบ่าวเจ้าของวัวเบอร์ได้นะครับเจ้าของวัวเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับหาหนึ่งสามสามสามเก้าเจ็ด
อ่าศูนย์แปดแปดหาหนึ่ง สามสามสามเก้าเจ็ดนะครับ นี่ตัวเดียวเนี่ยป่ะครับ เอามาตัวเดียวมาครับ อ๋อนี่นะครับ ราคานี่ลองโทรมาถามผู้ว่าคนใดนะครับเผื่อสนใจนะครับผมขอบคุณในไลน์ครับผม เบิ่งตัวนี้นะครับแดงๆงามๆนะครับ ตัวไหนนะครับตัวนี้ห้องอะไรมาได้ครับ
สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหกนะครับอายุจักเดือนแล้วครับ
อายุสิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือนนะครับ ติด โบสนิดนึงนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับเจ้าของว่า
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
สองศูนย์สองห้า
สองศูนย์สองห้านะครับ สนใจลองโทรมาถามเลยนะครับว่าสาวเห็ดแม่พันธุ์นะครับ บรรยากาศ ตัวนะครับ เบิ่งแม่ลูกคู่นี้ แม่ลูกคู่นี้ห้องไรไปเลยเนาะครับ แม่ลูกคู่นี้ ห้าหมื่นห้า ให้ลูกเจ้าตัวแล้วนะครับนี่
สองตัวครับ
ครับอันนี้ลูกคูณมั้งครับ อ๋อนี่ครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับเจ้าของวัว
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด หกสี่หกสามนะครับ ลูกโตที่เท่าไหรครับ
ลูกสอง
ลูกตัวที่สองนะครับ นี่ครับ หาหมื่นห้านะครับ แดงงาม ปูใหญ่ดีของไอ้ปะ
บ่ครับ
แมน ครับ ซ้ำนี่ราคาประมาณเท่าไหร่เขาขายกัน คือ หาหมื่น นี่ครับพี่น้องหาหมื่นนะครับ ซื้อกันแล้ว แม่ลูกคู่นี้นะครับ ห้องไหลไปนะครับคุณพี่แม่ลูกคู่นี้
สามหมื่นกว่า
สามสิบเท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นห้าก็เพิ่นนี่
อ๋อ
เพิ่นจูงเพิ่นซื้อ
อ๋อสามหมื่นห้า
เจ้าของเพิ่นสิได้ละ
สามหมื่นห้า แม่นี่เท่าไหร่นะครับอยู่นี่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า สาวสามหมื่นห้า เจ้าของว่ามีเบอร์โทรไหมนะครับ มึงขู่หน่อยนะครับ
ว่ากัน บ่อยากซื้อเรียกว่าขาดทุนนี่คือว่าเอาไปขาดทุนเลยเขาไหม เพราะเคยเคยซื้อได้ว่า
ห้องร้ายไปได้แล้วครับขู่หน่อย
เพิ่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นสามหมื่น
สามหมื่น
ครับ ให้ออกโทรทัศน์ไหมเหรอ เพราะว่า
สามหมื่น
เคยซื้อว่าว่าออกโทรทัศน์จะ
เอาเอาคุณพ่อที่ซื้อไปดิสามหมื่น
โทษเอาออกถ่ายออกไปบางอย่างเราเด้อ
ได้ครับผมเอาไปใน YouTube ครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับคุณพ่อ นะครับ
เจ้าว่าไหม
สามหมื่น
สามหมื่นแต่ว่าให้เพิ่นสองหมื่นห้า
ให้เพิ่นสองหมื่นห้า
แม่น
อุ้ยให้เพิ่นหน่อยแท้ให้เพิ่นอีกเนี้ย
เอาว่าแม่นก็หน่อยเลยก็หน่อยอยากซื้อก็หน่อยอยากซื้อละอยากซื้อโทษ
มันลงหลายโพดจะกินสิบแปดพอดีนี่
เออ เออ แม่น
อ่า นะครับ งามครับ
เออ
เอาว่าตัวนึงถูกกันนี่ไม่ใช่หรอ
อ่าครับขอบคุณหลายๆครับผม
นี่สามหมื่นสอง
งาม
หมื่นหกพันห้าร้อยครับ
หมื่นหกพันห้าร้อย
เออ
สาวหน่อย
เงินหน่อยก็ได้
แม่ใหญ่ท่านเด้
แม่ใหญ่สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
ครับ ขายลูกไปหรอ
อ๋อขายลูกไปแล้วนะครับของว่างท่านได้ผสมนะครับ
แม่น
อ่าเบอร์โทรไปได้ครับคุณพ่อ
ฮะ
เบอร์โทรอีกจังหวัดนะครับ
ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามหนึ่งสาม
นี่นะ หนึ่งสามนะครับ
ครับ
อ่านี่นะครับเอาแยกลูกแล้วมาครับนี่
ครับ
ลูกจักตัวแล้วนะครับ
ลูกสองตัวครับ
ลูกสองนะครับ
ครับ
บ้านได้ผสมนะครับไปสนใจ นะครับซื้อไปผสมเองนะครับไก่พ่อขึ้นไปนี่
ใกล้แล้ว
นะครับบดออกบดนิดนึงนะครับพี่น้อง สามสิบสองนะครับ แยกลูกไปแล้วนะครับ เอาซื้อล่องซื้อไปเบิ้งนะครับอย่าได้ไปผสมนะครับ อย่าลูกนะครับสามสิบสองนะครับ เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม แม่ขาวของไผ่น้อย ของพ่อป่ะครับแม่ขาวนี่ แม่ขาวใช่ของพ่อป่ะครับ
ว่า มันขายกันแล้วสามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกพันว่าทองป่ะครับทองป่ะ
มีลูกเลย
อ๋อสามหมื่นหกขายแล้วนะครับ ขายไปแล้วสามหมื่นหกนะครับ เอาครับ ปูน้อยเท่าไรเนาะครับเนี่ย
ยักษ์ของไปใส่บ่
ปูน้อยนะครับ ผู้น้อยพอเห็นเจ้าของนะครับ ห้องไร้ไปเลยนะครับผู้น้อยนี่ ของพ่อป่ะครับผู้น้อยนี่ เท่าไหร่แล้วครับพ่อ สามหมื่นสี่ นี่นะครับ สามหมื่นสามนะครับพี่น้องนะครับผู้น้อยตัวนี้ ห้า หนึ่ง งวดโค้งนะครับ
เอาเลยครับลูกแม่ได้นี่
เท่าไหร่แล้วครับ
นี่ลูกมัน
อ๋อลูกตัวหุ่นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับผมครับลูกเพิ่น
ครับครับ
นะครับห้องไร้ไปไหนนะครับคุณพี่
สี่หมื่นห้าครับสี่ห้า
สี่หมื่นห้ามีเบอร์โทรป่ะครับ
ไม่เบอร์โทรบ่มีครับบ่ได้เอา
อ๋อเสียดายนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเอาไปฝาก
มีเบอร์โทร
เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะ
อ๋อ
นะครับของง่วงงามๆนะครับราคาพัน
เบอร์โทร ลืมไปบ่ได้เอาบ่ได้ซื้อเบอร์โทรโดนหรอกมันโทรศัพท์เสีย
นี่นะครับ เบี้ยลูกคู่กันนะครับงามๆนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณพี่ ครับ
ก็ได้อยู่หรอก
หาต่อรองได้นะครับ เสียดายว่ามีเบอร์โทรนะครับแม่ลูกแม่เบิ้งลูกคนครับงามนะครับ
เป็นลูกแม่ดิ
ลูกเนี่ยลูกลูกตัวแม่นะครับงาม
เขาเจ้าบอกว่าเอาเลย
ให้ลูกงามนะครับ เอา <laughs> เอานี่นะครับ เอานี่นะครับพอในหอยสี่แปดเป็นนะครับ มาไทยว่านะครับนี่บรรยากาศนะครับ <laughs> ใส่ห้องพ่อ
นี่นี่
<laughs> คู่ได้เท่าไดครับพ่อ
สี่สี่สาม
สี่สิบสามนะครับ แม่ลูกคู่นี้นะครับมีเบอร์โทรป่ะพ่อ
โก้ละ
เอาบอกอีกรอบเนี้ยเอาขอไปครับ
เพิ่นก็ยังโทรอยู่มื้อน่ะ
<laughs> เอาบอกอีกจักรอบกันนะเบอร์โทร บอกอีกจักรอบกันนะเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
เก้าเก้าห้าเจ็ด
เก้าเก้าห้าเจ็ดนะครับอ่าสี่สิบสามลูกเจ๊กโตแล้วนะเนี่ยลูกลูกแรกป่ะ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับ สี่สิบสามนะครับมีคู่เดียวป่ะพ่อของพ่อมีคมเดียวป่ะมีจะคม
บ่หลายหลายหลายแล้วพุ่น
เนี่ยเดี๋ยว
แกเบิดประเทศ หลายเลยล่ะมื้อนี้
แม่นป่ะครับ
มันโทรมาหาได้มื้อ
พาไปเบิ้งเนี่ยเอามาพ่อ พาเบิ้งจะโคมเด็ดๆของพ่อกันนะเอางามๆของพ่อกันนะ <laughs> เด็ดทุกโต <laughs> ใส่เอาคู่นี้เท่าไรครับพ่อ
ผู้นี้สามหก
สามสิบหกนะครับ ลูกได้นี่ครับ ลูกตัวที่เท่าไรของเพิ่นตัวที่สอง โอ้โหสามสิบหก เอาครับ <laughs> สามสิบหก อ่ะ อ่า แม่พี่เดี๋ยวพ่อ
พอสามหมื่นตรงนี้น่ะ
ไป อ๋อเบิดไปเดี๋ยวแม่เลย
บ่บ่อีขาวกับแม่นน่ะ
อีขาวเท่าไรครับ
ขาวสาม
อีขาวสามสิบห้านะครับงวดอยู่ทางไหนเนาะพ่อ
ซุ่ม
อยู่กุดชุ่ม
ซื้อบ่ล่ะนี่
สามสิบห้า
แยกอยู่แล้วหมื่นห้า
แม่ลูกนะครับสามสิบห้านะครับ สามสิบห้านะครับใครสนใจ ลองโทรมาถามพ่อเพิ่นเบิ่งได้นะครับ งามงามทั้งคนนะครับมานี่นะครับ แม่นี่เลยพ่อ คู่นี้เลย
คู่นี่สามหก
สามสิบหกนะครับอืม แม่ดำใหญ่ไปเลยครับ
อย่างนี้ สามหมื่น
สามหมื่น
สาม
อันนั้นลูกลูกแม่ได้ครับเนี่ย คู่นั่นป่ะครับ
คู่นี่คู่นี่
อ๋อคู่
นั่นเดียว
อ๋อ คู่นี้ป่ะครับ ลูกนะครับ งามครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันคุณพ่อเพิ่นมาครับมานำกัน
มานำกัน
มานำกันนะครับผมเอาขอบคุณพ่อเพิ่นเอามาหลายนะครับวันนี้ง้อเพิ่นนะครับ เอา งามๆนะครับ บรรยากาศนะครับใครสนใจอยากไปเลี้ยงนะครับ งัวราคาตลาดร้อยเอ็ดชมพูบุตรมื้อนี้นะครับ บรรยากาศนะครับราคาดีนะครับ อ๋อเพิ่นต่อกันนะครับ คู่นี้นะครับ เพิ่นต่อรองเพิ่น สี่หมื่นสามครับคู่นี้นะครับ ตัวผู้นะครับ สี่สิบสามนะครับพี่น้อง ลูกตัวผู้นะครับ จะบาทนะครับคู่นี้เป็นห้อง
เป็นห้อง
อ๋อ สี่สิบสี่เหรอครับ สี่หมื่นสี่นะครับ แม่ลูกคู่นี้นะครับ งาม บรรยากาศนะครับ เอาท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ของวัว แม่นี่ห้องไลฟ์ไปไหนนะครับเนี่ย ขายแล้วขายไลฟ์ไปไหนนะครับ สองหมื่นสามแม่ลูกคู่นี้เลยครับ
นี่ สามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่นหก ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวแม่
ลูกตัวแม่ลูกตัวที่อะไรล่ะ
ลูกที่สองนี่นี่ก็ลูกมันตัวนึง
อ๋อเนี่ยลูกตัวที่สองนะครับแม่มันได้ผสมอีกเนาะ นี่นะครับไอ้มีเบอร์โทรบ่เนาะครับ
บ่มี
บ่มีเบอร์โทรนะครับ ครับขอบคุณได้หลายครับไอ้
เขาว่าเขาไม่เห็นนั่นเขาไม่เห็นพอว่ายุโรห้องน้ำมัน
จะบาทละครับแม่นี่
ไก่เป็นยี่ห้า
ยี่สิบห้าขายแล้ว
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้า
บัดนี้ก็ง่ายอย่างนี้จากห้องน้ำไม่ต้องรู้ว่าสนุก
สองหมื่นห้านะครับ ขายแล้วนะครับ ว่าเป็น งามนะครับ จะบาทนอกครับแม่นี่ สามสิบเท่าไรครับ
สามสิบเท่าไหร่ตัวเนี้ย
สามสิบห้า สาวนะครับ จุง น้องเพิ่นเบิดป่ะครับเนี่ยแม่นเบิดเบิดป่ะครับ
ของทีมงานนี่แหละ
อ๋อทีมงานนะครับ
ไปถาม
ครับ อืม แม่นี่ใช้ได้ครับจุงเข้าเย็น
หกพันห้า
หก
สองหมื่นหกพันห้าแม่
สองหมื่นหกพันห้า
แม่น
แม่ม่าน
ม่าน
ได้จักเดือนแล้ว
ม่านหกเดือน
หกเดือนนะครับ
แม่น
เบอร์โทรบ่ได้นะครับคุณพ่อมีเบอร์โทรบ่ครับ
อ๋อเบอร์โทรผมจะมาลืมตัวนี้เนาะ
<laughs> แม่เบิดบ่ครับของคุณพ่อเบิดบ่ครับนี่
ครับครับแม่น
อ๋อ ตัวนี้จักบาทครับนี่น้อยนี่
จักบาทพวกนี้มันของมารถเดียวกัน
อ๋อมาเหมือนกัน นะครับ อ๋อนี่นะครับ
มาเนี่ยแหละ
มักน้อยๆซ้ำนี้นะครับ ปูน้อยนะครับ <laughs> ได้บาทแล้วพ่อปูน้อยนี่
ซื้อเขามาสี่พัน
สี่สองหมื่นสี่
สองพันสี่
อ๋อตัวนี้แล้วพ่อ
ตัวนี้
อืม
หมื่นเก้า
หมื่นเก้านะครับซื้อเพิ่นมากนะครับ อันงอกกิวของพ่อบ้านตัวดำพุ่น
บ่
อืม เอาครับนี่ บรรยากาศนะครับอันนี้เพิ่นจะซื้อมานะครับอันนี้เขาคุ้นบ่พ่อเอาไปจังได
ไปขาย
อ๋อไปขายนะครับ พ่อมักแนวนี้ป่ะเอาแต่ไหนน้อยสิไปคุ้นนั่นป่ะครับ
เอาตั้งสี่ไปขาย
อืมครับคุณฟาร์มมีทางใดหรอพ่อ
บนบนไปขุนเลยเขาเจ้าไปขายสิตลาด
เดี๋ยวเอาไปขายต่อนะครับ เอาครับใครสนใจนะครับราคานี้พอเพิ่นก็ซื้อมาแล้วก็มาไปต่อตลาดแล้วครับ
ไอ้แม่ก็ขายไป
ครับอืมเอาครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ เอาครับนี่นะครับต้องเอาไว้ทำนี้ก่อนนะครับผมอันนี้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับ ครับบรรยากาศนะครับ เอา แม่ไล่นี่อะไรเนาะนี่ เอา ของไผ่นอกครับแม่ขาวนี่ บ่เห็นเจ้าของนะครับพี่น้องเอา วันนี้ก็ต้องเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ